สวัสดีครับพี่น้องครับพบกับช่องบ้านระเบิด Official ครับ ตอนนี้ เจ็ดโมงห้าสิบแปดนาทีครับ เราเดินทางมาถึง บ้านสวนผึ้งตำบลเราให้งามอำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์แล้วครับ วันนี้เราก็ กลับบ้านนะครับ มาบ้าน มาเยี่ยมชมบ้านนะฮะเพราะว่าสงกรานต์เราไม่ได้กลับบ้านเลย วันนี้มาเล่นอยู่มุกดาหารครับ อำเภอเมืองมุกดาหารซึ่งบ้านผมกับ มุกดาหารบ่บ่ไกลกันปานใด หกสิบกว่าโล นะครับ ก็สิมานอนบ้านก่อนแล้ว แล้วค่อย อ่าไปงานครับ วันนี้เราจะมาดูเสาด้วย มาอะไรหลายๆอย่างนะครับ แล้วก็มา สรงน้ำผู้เฒ่าอยู่บ้านสรง อ่ากระดูก แม่ ของผมพร้อม หลากหลาย วันนี้คือจะไม่ได้นอนมั้ง จะได้นอนอยู่แต่คือสิบ่ได้นอนหลายดอกมื้อนี้ เพราะเมื่อวานก็นอนหลายแล้วครับหลวงพ่อ สงกรานต์โอ้พากันเมือเบิดแล้วบ่ไทยสงกรานต์ ไทบ้านไทเมือง สีมิดๆเนาะ <coughs> นะครับสีมิดๆ มาถึงบ้านถึงซ่องแล้ว ยังงานยังงานยัง เฮ็ดเฮ็ด เตา ปึ๊บ สงกรานต์ก็บ่ได้กลับบ้านครับเฮ็ดแต่งานทุกปีเลยไม่ว่าจะปีไหน บ่มีโอกาส ไม่มีโอกาสได้กลับบ้านหรือว่า มาสังสรรค์กับครอบครัวครับ ชีวิต ทำแต่งาน สู้แต่งาน งานงานและก็งานนะครับโอ้ย สุดยอดครับ แต่ปานนั้นก็บ่รวยบ้านเมืองเขาอยู่ อ้าว อันนี้ร้านก็มาพี่น้องครับมื้อนี้ โอ้มีฮอดเตียง อันนี้ตัวนี้ บ่ธรรมดา เอา ลูกเต้าเด้าดาก ลูกเต้า อยู่เรือนบ่น้อ อยู่บ้านไหมครับ โอ้เสาต้นใหญ่ ขนลุก ยาย สวัสดีครับยายสวัสดีครับ เป๊กอยู่ไส ไปกดเงินให้ โอ้ย โอ้มันก็ต้นใหญ่อยู่ตัวนี่เนาะ ต้นใหญ่อยู่ เอาเด็กน้อยซุมนี้ให้ได้เมือบ้านเออให้ได้กลับกรุงเทพ กลับมื้อใดนี่
คือมันสิไข้ขึ้นเลย
โอ้ย ปาโถ่ อ๋อมันเลี้ยวติเนาะ เอานี่เขาเจ้าเขาเจ้าเอานี่ไว้ให้พร้อม คืออะไรอ่ะ นี่เหล็ก เหล็กก็ประมาณนี้ล่ะ อันนี้หน้าสี่ครับ ยาวสี่เมตร หน้าสี่ยาวสี่เมตร นี่ ก็ใหญ่อยู่เดะล่ะ นี่แหละครับโอ้ เสายาวสี่เมตรสี่เมตรสี่เมตร กินยาแล้วบ่ ฮะ เป็นจั่งใด ไหวอยู่บ่นี่ คือตาแดงแดง ป่วยอีกแล้วติบาดนี้โอ้ ไปนอนก็ได้ตั่ว ไป
ยาเราเหลือบ่วะ
ยาอันนี้ไปหาหมอแล้วไป ไปนั่งพู้น มาย่างนำเฮ็ดอิหยัง
มาเบิ่ง
บัดนี้ อั่น ท้าวเป๊กสิไปเฮ็ดงานอยู่บ่หรือจั่งใด
ไปบ่นี้พวกว่าเขาบ่ลงมื้ออื่น
ฮะ
เขาว่าเขาสิลงมื้ออื่น
ลงมื้ออื่น ก็สิไปมื้ออื่น
อืม
เอ้า พ่อใหญ่เขาเจ้าขอเตียงมาให้บ่
หือ
เขาเจ้าขอเตียงมาให้
ยัง
เตียง อั่น นอนพ่อใหญ่แหม
บ่แล้วเออหมวดยายสอนเอามาให้
ว่าติ
สอนแม่เขาบอกหุ่นในบ้าน
โอ้ยเจ้ามีเสียง
เรานอนเราตายยายถ้ามีคนป่วยถ้าตาไม่ไอ้นั่นแล้วก็เอามีใครอยากได้เอาไปก็เอาไปเรื่อยๆนะ
เออ ส่งต่อติ
ส่งต่อไปเรื่อยๆแต่ห้ามไม่ให้ขายนะ
เออ
ไปเลี้ยงกันอยู่ในหมู่บ้านนี่แหละว่าซั่นบ่ได้แพงบ่ได้ถูกเด้อเราก็สามหมื่น
อืม ก็ใช้ ใช้นำกันนี่ล่ะติ
แต่นำกันไปเอามาแหละอีอันนี้ก็ได้
พู้นแหมไปนั่งพู้นแหม
เอาเตียง
ไปนั่งตากแดดพู้น
หนาว
มันไข้เสยมันคือมันไข้ได้วะ
ไปหาหมอพาไปดอกแป๊บหนึ่ง ไปนั่งพู้นแหม
แล้วนั่งอยู่
ทน
สิไหวบ่ล่ะมื้อแลง บ่ไหวก็นอนอยู่นี่ล่ะ มื้อเดียวก็เป็นหยังลา
เขาเขาก็บ่ไป
บ่ไกลดอกมื้อ เอายากินไปนี่ นอนอยู่เทิงรถคือจั่งดีดีอยู่
เออนั่นแหล้วพอลุกขึ้นแล้วว่าเอ้ามันคือเป็นจั่งซี้ซั้นเดะ
ไปไปนอนท่าในห้องไป มีผู้ใดนอนบ่
บ่มีอ๋อเขาก็นอนอยู่ในห้องในห้องเขา
ผู้ใดเกาะ
อ๋อแล้วก็นอนอยู่ในหุ่นหม้องเอาเขาไว้
อ๋อ
แล้วบ่นอนหุ่นได้เราเราบ่ได้นอนอยู่อยู่หม้อง
หม้องเขาไว้
ห้อง
เอาติ ก่อนคลิปต่อไปครับ